ผม
ฟรีชุดแต่งให้ด้วย
โอ้เป็นชุดแต่งรอบคันแถมไปด้วยเหรอฮะ
ถูกต้องแต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี้ยค่ะจะเป็นรุ่นของ
ครับผม
New Nissan Terra ใหม่นี่เลย
ก็คือตัวทางด้านซ้ายมือตรงนี้เดี๋ยวให้กล้องแพนไปตรงนู้นเลยฮะ
ถูกต้องค่ะ สีแดงคันนี้เลยนะคะเป็นตัวที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุด
เออ ครับผม อือหือ
เป็นโฉมใหม่ทั้งหมดค่ะก่อนหน้านี้คุณเคยเห็น
อือหือ
New Nissan Terra ไหมคะ
เคยเห็นอยู่ฮะ
เคยเห็นอยู่ใช่ไหมคะแต่อาจจะแบบว่า
ครับผม
ยังไม่เห็นสีอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่ายังไม่ได้เห็นห้องโดยสาร
ใช่กำลังแบบว่าเอ๊ะสีนี้ยังไม่เคยเห็นเท่าไหร่เลยนะฮะ
ค่ะ นี่เลย
อันนี้มันใหม่กว่าเดิมยังไงมั่งฮะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือด้านหน้าค่ะ เป็นการออกแบบดีไซน์กระจังหน้าใหม่ให้เป็นแบบ V-Motion ซึ่งเป็นแบบฉบับเอกลักษณ์ของนิสสันเท่านั้นนะคะ
ครับผม อือหือ
อย่างที่ 2 เลยมีการเพิ่มไฟเป็น LED ขึ้นมานะคะ
ก็คือตรงนี้
บริเวณด้านหน้าใช่ให้ดูดีไซน์ดุดันสปอร์ตนะคะ
ครับผม
แต่ว่าสว่างมากขึ้นกว่าเดิมในเวลากลางคืนนั่นเอง
อือหือ
อย่างที่ 3 ค่ะ นี่เลยล้ออัลลอยแบบใหม่ขนาด 18 นิ้วโอ้โหเห็นแล้วรู้สึกกลัวไหมคะ
นี่เหรอ โอ้โห โดนทับก็คือไส้แตก
ถูกต้องเพราะว่าเป็นดีไซน์ใหม่ดูดุดันมากกว่าเดิมแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ
<laughs> ครับผม
ส่วนอย่างที่ 4 ค่ะ ด้านหลังมีการออกแบบค่ะ เป็นไฟ LED ด้านหลังให้รับกับกันชนด้านหลังนั่นเองจ้า
ตรงนี้เหรอฮะ หรือว่าอันนี้
นี่ถูกต้องนี่ค่ะกันชนด้านหลังนี่ไฟ LED ตรงนี้
อ๋ อ
แล้วก็รับกับกันชนหลังอย่างนี้นะคะ สวยงามมากแต่ด้านหลังมีไฮไลท์สำหรับแบบสุภาพสตรีตัวเล็กๆ
อ๋อ
นี่เลยอย่าง
ทำไมฮะ
MC ของงานอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็สามารถเปิดได้เพียงแค่เตะเท้าเข้าไป
ทำไง
โอเค
เฮ้ย
เปิดแล้ว
เมื่อกี้เราเตะตั้งหลายรอบไม่เห็นได้เลย
ใช่ไหม
<laughs> คุณพี่บอกว่าอ๋อกุญแจมันอยู่ในรถ
ถูกต้อง โอเคอ่ะเตะเสร็จปุ๊บ เวลาจะพับปิด
<laughs> แล้วถ้าจะปิดทำไงอ่ะ
ก็เตะกลับเหมือนกัน
ก็เตะเหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าจะกดปุ่มก็ได้หรือจะเตะกลับก็ได้นะคะ
อ๋อ เอ้ย เออ
นี่เวลาแบบสุภาพสตรีขับรถคนเดียวอย่างเงี้ยถือของเต็มมือก็สามารถที่จะเปิดได้เลย
ครับผม อ๋อฮะ
แต่ว่าไฮไลท์ยังไม่หมดค่ะ
ยังไม่หมดอีกเหรอฮะ
ถูกต้องคันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเดี๋ยวพาไปดูข้างใน
อะไรอีก เขาทำอะไรได้อีกฮะ